มาถึง Blu-ray ที่เป็น Best Picture Oscar ประจำปี 2014 ปีนี้ นั่นก็คือเรื่องอะไรครับคุณมอส
12 Years a Slave หนังเต็งรางวัลจ๊ะจ๋ามาเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้คุณนำโชคบอกไปแล้วสามรางวัลออสการ์ได้มา Best Movie นะฮะ Best Adapted Screenplay และอีกหนึ่งรางวัลนะครับ นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมลูปิต้าเนจองได้ไปจาก 12 Years a Slave ครับผม
นั่นเองนะฮะ แล้วก็อย่ารอช้านะครับอันนี้คือหน้าตาของ
ออกมาแล้ว
Blu-ray นะครับ ที่อยู่ในมือของคุณบอสเนี่ยแหละแบบนี้
ใช่ ครับผม
นะฮะ แล้วก็นี่คือหน้าตาที่เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในหน้าเมนูหลักของตัวของ Blu-ray ของ 12 Years a Slave
จะเห็นหน้าดารานำเยอะมาก มีใครบ้างเอ่ย
ก็หลักๆก็จะมีชื่อพระเอก อ่านยากมาก
เอาผู้สร้างก่อน
คือ เอาพูดโอเคผู้กำกับสตีฟแม็กควีน
ผู้กำกับสตีฟแม็กควีน
นะ ส่วนพระเอก
ผู้อำนวยการสร้างคุณดูชื่อนี้ไปเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ให้ผู้อำนวยการสร้างนะฮะแล้วก็เล่นเองด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือจะจำหน่ายเองด้วยนะ ก็คือพ่อแบรดพิตต์ของเรานี่เอง
นะ
นอกจากนั้นก็ยังมีพระเอกจากเชอร์ล็อกนะครับ
เบเนดิก
พระเอกสุดหล่อ
ใช่ไหมเบเนดิกแคมเบอร์บาชแล้วก็นี่พระเอกครับพระเอกจริงๆละ
ใช่
ชิเวเทล AGO4
ชิเวเทล
โอ้ย มันจะได้นะเอาละแต่อย่ารอช้าก่อนเดี๋ยวผมบอกสเปคก่อนไหม
ครับผม
สเปคก่อนนะครับ ให้มาเป็น 1080p นะครับ HD 2.40 ต่อ 1 นะครับ ระบบเสียงเสียงอังกฤษเนี่ยเป็น DTS HDMA 5.1 ส่วนเสียงไทยไม่น้อยหน้านะ DTS HDMA เหมือนกัน 5.1 นะครับ
จัดเต็ม
มีซับอังกฤษซับไทยให้ แล้วก็มีเบื้องหลัง
ครับผม
เบื้องหลังเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ก็อย่ารอช้า
Special Feature ไปดูกันเลย
อันนี้ผมคลิกมาให้ดูเลยนะฮะก็จะหลักๆเนี่ยจริงๆก็จะมีหัวข้อ
ครับผม
History Portrait มี The Team มี The Score มี Theatrical Trailer
เอาที่น่าสนใจเลยคุณนำโชค
อันนี้หลายคนชมนะ ไอหัวข้อ
ว่า
History Portrait เนี่ย
เพราะว่า
เพราะว่าคนชมว่าน่าสนใจและนำเสนอได้ดีมาก
หมายความว่าโอ้โหกว่าจะมาเป็นรูปเป็นร่างภาพยนตร์เรื่องนี้ได้
ใช่
ที่มาที่ไปเป็นยังไง
คือมันเก๋ตรงที่ว่า คือจะแบ่งเป็น2 part นะ แต่ว่าผมจะให้เลือกดู part แรกก่อน
ครับผม
เก๋จริงๆครับ เพราะว่าเขาจะเอาให้พระเอกของเรื่องนะครับ นี่ฮะ
ชิเวเทล
ชีเวเทลเนี่ยนะฮะ มาเล่าไอ้เล่าธรรมดาไป นี่เห็นตรงนี้ไหมครับ คือเขาเอาหนังสือฉบับดั้งเดิมของโซโลมอนนอร์ทัมที่เอามาสร้างเป็น
Background
12 Years Slave เนี่ย เอามาพูดคุยด้วย
หนังสือนี้คือต้นฉบับเนี่ยขายดีตีพิมพ์มาถึง 15 ประเทศทั่วโลก
และที่สำคัญพอยิ่งเอามาทำเป็นหนังและได้กระแสที่ดีแบบนี้เนี่ยก็คือตัวเนี่ยฮะนี่คือหน้าตา
ครับผม นี่ของจริงเลย
ของจริงนะครับที่
ที่เห็นอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
เห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็ในขณะที่ชีเวเทลก็เล่าไปเนี่ยเขาก็จะมีการตัดสลับกับ
โซโลมอน
ของผู้กำกับด้วยสตีฟแมคควีน
อืม ครับผม
นะฮะแล้วก็ทีมสัมภาษณ์ของนักแสดงอะไร
อืม
ต่างๆแล้วก็แต่คือมันน่าสนใจว่าเขาพยายามลิงก์อ่ะคือแทนที่จะทำเบื้องหลังอย่างเดียวแต่พยายามจะเข้าไปหาที่หนังสือ
อ่า เนื้อหามาจากตรงนี้นะ
เปิดเผยซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่มักจะชอบเก็บกันใช่ไหมแต่นี่ไม่นะผมว่าแม็กควีนเขาก็เปิดเผยดี
อ่า ครับผม
นะครับเราก็จะเห็นเขาก็จะเอาจากภาพจากในหนังเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
ที่เขามาก็ตัดสลับในการเล่ากันไปเล่าสู่กันฟังกันไปแบบนี้
หลายคนคุณนำโชคยังสงสัยเลยเขาเก็บอะไรกันเนี่ย
นะ
ซีนเนี้ยเขาเก็บอะไรกันเนี่ย
ซีนอะไรนี่คือหน้าตาของผู้กำกับ
ผู้กำกับสตีฟแม็กควีนเห็นแล้วตโหตอนขึ้นรับรางวัลออสการ์นะฮะมากันเป็น
<laughs> มาเป็นกองทัพนะฮะ
ขโยง เมื่อกี้คุณบอกว่า หนังสือขายดีใช่ป่ะเสริมนิดนึงคือตอนที่เขาจะสร้างเนี่ยเขาแบบเขาหัวเขาตันไงเขามีโครงการที่จะแบบสร้างหนังทาสผิวสี
ครับ ครับ
จะหยิบเรื่องอะไรมาทำดีแล้วคุณบอกว่าตัวพื้นฐานของเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้กำกับโดยตรง
ใช่
เขาเป็นไงมาก่อน
คือเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เสพงานศิลปะ
มาก
มากคือเป็นผู้กำกับที่บอกตรงๆนะครับว่าเขาเกลียด
อ่า
storyboard
ไม่ชอบเลย
เขาเกลียด storyboard เลยนะคุณผู้ชม แบบคือเห็นแล้วจะอ้วก
แต่จริงๆในการทำหนังเนี่ย storyboard นี่คือหัวใจเลยนะ
หัวใจสำคัญนะแต่เขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่เอาทุกอย่างมันเกิดจากการ
ครับผม ไม่เอา inner ข้างใน
inner ข้างในแล้วก็แรงบันดาลใจที่จากการที่เขาเสพงานศิลปะต่างๆคุณมอสครับคุณผู้ชมครับ
ครับคุณนำโชค
ในหัวข้อเบื้องหลังนี้อันนี้ The Score อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่
ครับผม ชื่นชอบ
ชื่นชอบ งานดนตรีงานสกอร์หนัง
และอยากรู้เบื้องหลังการทำดนตรีประกอบภาพยนตร์
ใช่ นะฮะก็
มีความสำคัญยังไงเอ่ย
ในหัวข้อนี้อ่ะสตีฟแม็กควีนเนี่ยไปตามจีบคนนี้มาเลยคนนี้เป็นระดับซุปตาแห่งการทำสกอร์หนัง
ผมรู้คุณนำโชคอย่าเพิ่งเฉลยนะผมรู้
ใครครับ
นี่เลยเพิ่งแต่งนี่เลย
ใครครับ
ซาวแท็กให้พี่เบิร์ดมาร้องเพลงในเรื่องอย่าลืมฉันนั่นก็คือฟองเบียร์ครับ
เกี่ยวไหมเนี่ยนี่เรากำลังคุยอยู่ในฮอลลีวูดไม่ใช่ฟองเบียร์
ปล่อย อ้าวเหรอ
นี่เราผมพูดถึงฮันซิมเมอร์ครับ
โอ้โหคนนี้สุดยอด
ใช่แล้วก็ในหัวข้อเบื้องหลังนี้เนี่ย
ครับ
สตีฟแม็กควีนก็จะอธิบายให้ฟังถึงคอนเซปต์หนังและกับการที่ดึงตัวฮันซิมเมอร์เข้ามาทำเพลงเพราะอะไรเพราะว่า
อืม อ๋อ
ด้วยสไตล์การทำงานของเขาเนี่ยมันช่างตอบโจทย์จริตของผู้กำกับเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ผู้กำกับก็ชอบ art
ใช่ art art กับ art มาเจอกัน
ใช่
มันก็เลยเหมือนคนที่คุยกันรู้เรื่อง
สื่อสารกันรู้เรื่อง
ใช่เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้เนี่ยนะครับนี่ฮะนี่ห้องทำงานของฮันซิมเมอร์นะฮะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศในการทำใช่นี่ครับนี่ฮันซิมเมอร์ใช่
อุ้ย ปกติเราจะไม่รู้นะว่าเบื้องหลังในการทำงานเนี่ย เขามีห้องทำแบบไหนอะไรอุ้ยคราวนี้ได้เห็นชัด
ในนี้ก็เราจะเห็นกันชัดๆในหัวข้อนี้เนี่ยแหละครับ
ๆครับผม
เอาล่ะนี่ก็คือเอาเป็นคร่าวๆสำหรับในส่วนของ Special Feature ที่อยู่ในนี้นะฮะ
Special หลายๆท่านเนี่ยชอบมากในส่วนของตรงนี้นะฮะคือแบบเวลาเสพหนังเข้าไปแล้วเนี่ยเอ้ยอยากรู้เรื่องหนังเรื่องนี้มันอินไง